สวัสดีครับช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับ มีงานมาส่งสองลำนะครับ สองลำนี้นะครับ เป็นร้านนะครับ ส่งงานร้านนะครับ เ เดี๋ยวผมจะขึ้นขึ้นชื่อร้านให้นะครับ เป็นงานของเจ๊น้อยนะครับ เจ๊น้อยซื้อเข้าร้านนะครับผมจำชื่อร้านแกไม่ได้ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ในวิดีโอนี้นะครับ เผื่อใครสนใจก็ติดต่อแกไปเลยนะครับ สองลำนี้ก็พรุ่งนี้จะส่งไปที่ร้านนะครับ วันนี้เสร็จแล้วก็มาถ่ายรีวิวให้ดูครับ เป็นระบบสี ทู เค หนึ่งลำนะครับ แล้วก็แกะลาย checker นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งลำเป็นมือสอดนะครับ ทรงกีตานะครับ เป็นไม้ประดู่นะครับ เป็นตัว ปืนศูนย์นะครับ ปืนศูนย์ราคาเริ่มต้นไม้ประดู่นะครับ สองลำนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นส่งเลงรางไปสองลำนะครับ เผื่อใครอยากได้นะครับ ลองทักไปนะครับ ตามที่ผมได้ทำ รูปภาพโชว์ไว้ให้นะครับ ทักไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมพลิกอีกด้านหนึ่งให้ดูนะครับ นี่นะครับ อีกด้านหนึ่งครับ ด้านหนึ่งก็จะมีชื่อช่างด้วยนะครับ ผมจะเขียนชื่อผมไว้ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นงาน กำคอแล้วก็มือสอดนะครับ สองลำ เป็นปืนศูนย์ทั้งคู่นะครับ ระยะชักมาตรฐานนะครับ ชักเจ็ดสิบ ปลายสี่สิบห้า ปีกห้าสิบห้านะครับ ปีกงาน ซี เอ็น ซี นะครับ อลูมิเนียมหกศูนย์หกหนึ่งนะครับ ตัว ร่องเชือกนะครับ สามารถ สไลด์ได้นะครับ สไลด์ได้ยังไงนะครับ สมมุติว่าถ้าเป็นรูปกติใช่ไหมครับ เราก็จะใส่ทีละอันตั้งแต่ ข้างในออกมาข้างนอกนะครับ คราวนี้ เราทำเป็น ซี เอ็น ซี แบบนี้ใช่ไหมครับ สมมุติว่ายางเส้นในใกล้จะขาดหรือว่ามันขาดอย่างนี้นะครับ เราก็แค่สไลด์ข้ามมาเลย ไม่ต้องเอาออกหมด ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ต้องเอาออกหมดก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนได้ข้างใน อ่าหมายถึงด้านนอกตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ทำให้สะดวกสบายขึ้นนะครับ ก็สล็อตข้ามกันได้นะครับ รูปทรงปีกก็ยังคงเดิมคงเอกลักษณ์เราอยู่นะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ ลายสวยมากเลยนะครับ ท้ายนี้นะฮะ นี่นะครับ ไม้คัดให้พิเศษนะครับ แดงๆเลยนะครับ สีสดๆนะครับ ปิดท้ายด้วยไม้กระพี้เขาควายนะครับ ไม่ใช่มะค่าแต้นะ นี่นะครับ ไม้ตัวนี้หายากกว่ามะค่าแต้นะครับมีราคากว่ามะค่าแต้ด้วยนะครับแพงกว่านะ ใส่ของดีให้นะครับ คุณสมบัติของกระพี้เขาควายนะครับเหนียวทนนะครับไม่แตกร้าวง่ายนะครับ เหมาะสำหรับเอามาใส่ท้ายอย่างนี้นะกันกระแทกได้อย่างนี้นะครับ มะค่าแต้บางทีขันน็อตเข้าไปแตกแล้วนะครับเพราะว่ามันเปราะนะ มันอาจจะได้สีดำแต่ว่ามันไม่ทนนะครับตัวนี้ได้ทั้งสีดำแล้วก็สวยงามแล้วก็ทนด้วยนะครับ นี่นะครับ งานของผมไม่ว่าจะไปอยู่ร้านหรืออยู่ในมือใครก็ตามนะครับจะเปลี่ยนกี่มือก็ตามนะครับถ้ายังเป็นปืนผมร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่หมายถึงยังไม่ได้เปลี่ยน รางไม่ได้เปลี่ยนไกไม่ได้เปลี่ยนอะไรยังไม่ได้เอาไปแต่ง แบบสับนู่นสับนี่นะครับยังเป็นปืนของผมอยู่ทั้งลำอะไรแบบนี้นะครับ จะอยู่ในมือใครก็ตามจะไปตกอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ มีประกันติดตัวไปตลอดนะครับ ใครที่ถือปืนผมนะครับ สามารถทักหาผมโดยตรงได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องผ่านคนที่ซื้อต่อเข้ามานะครับ อ่านี่คืองานรับประกันหลังการขายของเรานะครับ สบายใจได้เลยนะครับอยู่กับช่างไม่ต้องห่วงนะครับใช้ให้เต็มที่ไปเลยนะครับ เผื่อใครหาอยู่นะครับทักไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอนะ ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ